อุ้ย มักซิม สวัสดียามเย็นนะคะ สองทุ่ม 48 นาทีจากเบลเยียมเนาะ ว่างๆนะคะ นั่งมา สตาร์ทก็ผิดแล้วอะขึ้นมานั่งพูดคุย เติมเต็มนะคะเนาะอุ้ยดีใจเนาะวิดีโอนี้ก็อยากขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่เติมพลังเนาะเสาหลักกิโลไปจนถึงเส้นชัยนะคะ ยังเหลือเพียงแค่ เก็บไม้ข้างทางให้ <laughs> เนาะ รวบรวมนะคะ สร้างความมั่น ให้กับตัวเองสู้ต่อไปนะคะ ให้ฝรั่งเข้ามาเป็นคนแรกเลย โอ้โห ใจร้อนจริงๆ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะคะ ถ้าอยากได้ต้องลงมือทำอันนี้เด็ดไหมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวปักหมุดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวปักหมุดแป๊บหนึ่งนะคะผม ยายจ๋าครัวต่างแดนอยู่กับใครหรือเปล่า รอแป๊บนะ สวัสดีแม่บางออน สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างเรียบร้อยหรือยัง เรื่องภาษีเรียบร้อยหรือยัง เดี๋ยวขอปัก อุ้ย อะไรเนี่ย แป๊บนะคะ ได้รับหลังบ้านไปดูเอเซนส์เขาแจ้งสีฟ้าแถบหรือยัง เป็นยังไงบ้างเนาะ ที่คุยกันนะคะ โอเค แก้ไม่ได้ อุ้ย แก้ไม่ได้ มันติดอะไรอ่ะ ลองขึ้นมาแก้ ลองเปิดดูดิ เดี๋ยวเผื่อเข้ายังไง พ่อเบิ้ลแม่ออน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่บังออนบอกแก้ตรงภาษีไม่ได้ ว่างั้น สวัสดีค่ะพี่สิริ สวัสดีค่ะ จะนอนพอดีไปฟังเสียง <laughs> โอ้ยได้ฟังเสียงน้องนอนสบาย Good night Good night ค่ะพี่สิริค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ฝันดีเนาะ ยายจ๋าก็ ยายหนูกำลังจะลงนะคะ ไปเติมพลังมาละ บ้านนี้สุดยอดขอบคุณพี่ๆทุกๆการสนับสนุนนะคะ เนาะเวลาเต็มแล้วเหลือหลังคานะคะ เนาะก็เดี๋ยวจะได้เปิดสร้างรายได้แล้ว พยายาม สู้ๆ แก้ภาษีไม่ได้ โอเค ได้แล้วค่ะ เห็นไหมสรุปว่าตรงนั้นเรียบร้อยสำหรับเอเซนใช่ไหมดีใจด้วยนะคะ
แต่แก้ภาษีไม่ได้
แต่แก้ภาษีไม่ได้
ไม่ได้ขึ้นกับโน้ตบุ๊กอ่ะนี่จะขึ้นให้ดู แต่ถ้าถ่ายมันจากในคอมอีกเหรอ
อือฮึ
เอาไหมล่ะ
ได้ก็ทำไปเลยไม่เป็นไรของเราไม่นั่นอยู่แล้วถ้าเกิดอย่างเรามาคุยกันสมมติว่าแก้จุดหันตรงนี้ตรงวิดีโอนี้ใช้ไม่ได้เราก็เก็บเพราะเวลาเราก็เต็มแล้ว
เออ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเข้าก่อน
ถ้าว่าเป็นจุดที่เราจะช่วยเหลือกันได้ไม่มีปัญหานะคะ
ตอนนี้ Google Chrome ก็
เนาะ
ปวดหัวกับมันอยู่นี่
เออเพราะว่าแม่บังออนใช้ระบบโทรศัพท์เนาะ ในคอมจริงๆแล้วจำได้ไหมอ่ะรุ่นนั้นที่ว่า
อืม
คุณครูของเราแกก็ยังรอบแรกที่ทำไม่สำเร็จพี่ตุ๊กเนาะเราก็ยังเข้าไปแก้กันได้แต่ทำไมถึงเข้าไม่ได้ของแม่บังออน
เอ
อือฮึ ของ เราแกก็ยังรอบแรกที่ทำไม่สำเร็จพี่
Google Excel แป๊บนึง
เดี๋ยวออนปิดเสียงก่อนนะ
ตุ๊กเนาะ เราก็ยังเข้าไปแก้กันได้แต่ทำไมถึงเข้าไม่ได้ของแม่บังออน
เอ
ของเราแกก็ยังรอบแรกที่ทำไม่สำเร็จ
เอ้ยเดี๋ยวออนลงก่อนนะเสียงมัน
โอเค
เออเออเออปั๊บ
ลองดูไม่เป็นไรเราไม่กังวลแล้วถ้าว่านั่น นอนฝันดีค่ะพี่สิริจ๋านะคะ หลับฝันดีดูแลสุขภาพเนาะเพราะเมืองไทยเราก็ดึกแล้วเนี่ย 2 ทุ่มมีแต่คนมีแต่นี่แหละแอฟริกานี่แหละนะคะ ยายจ๋าสวัสดีค่ะไทยสบายสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคนสวยเป็นยังไงบ้างเรื่องนั้นเนาะ เป็นยังไงมั่งเนาะนี่มาแล้วคนสวยของเรา
มันได้ค่ะAdSense น่ะได้แล้ว เขากำลังเดินทางส่งมาแต่เสร็จปุ๊บอันแก้ภาษีน่ะมันเข้าไปที่มือถือแล้วเสร็จปุ๊บเราไปที่แบบฟอร์ม แล้วพอเรากดไปที่แบบฟอร์มว่า ต้องการแก้ไขข้อมูล มันก็เด้งไปที่ มันก็เด้งขึ้นมาบอกว่า อะไรนะ
พี่เท่งสวัสดีค่ะอ้าวพี่เท่งนี่นึกว่ายายหนูเรียกคนเดียว
สวัสดี
อุ้ย
ไอ้แบบฟอร์มนั้น
ค่ะ
มันแก้ไม่ได้มันต้องไปแก้ในคอมอย่างที่พ่อเบิ้ลบอก
ใช่ในคอมไงในคอมอ่ะใน
แต่ทีนี้เดี๋ยวแต่ในคอมเนี้ยที่ออนขึ้นไลน์เนี่ยมันมี
คอม
account อื่นปนอยู่ถ้าจะเป็นไปได้ออนต้องลบ account ทั้งหมดออก
ใช่ครับเข้า Excel มันจะให้เข้าในคอมแล้วมันจะถอดไอ้เขาเข้าหมดออกหมดเลยเราค่อยใส่ไปใหม่ครับ พี่บางโอนก็ต้องเลือกระหว่างการถอด account ออกหรือเราจะมาทำภาษี ถ้าพี่บางโอนคิดว่าการทำภาษีมันยากกว่าถอด account พี่บางโอนก็ไม่ต้องไปแก้ นั่นแหละ มันต้องถอดออกหมดนะ เพราะว่า Accent นี่มันเป็นข้อมูลส่วนตัวโดยเฉพาะ แล้วทีเนี้ยพอเวลาเราจะเข้าเนี่ยมันก็จะถามว่า ให้เข้าบัญชี Accent อันเดียวเลยใช่ไหม อย่างอื่นก็จะลบหมด เราก็ต้องไปใส่ใหม่ บัญชีอื่น อ่าฮะ
มันต้องทำ
นั่นแหละเดี๋ยว
มันต้องทำนะคะ
แป๊บนึงผมหา ผมกำลังหาอยู่
ไม่นึกไม่ฝันจะเจอพี่
ว่ามันอยู่ตรงไหน แป๊บเดียวตอนนี้ผมเข้า Google แล้ว แต่ว่า
ออนสวนส้มสวัสดีค่ะพี่ออนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนด้านล่างนะคะสวัสดีค่ะ
แป๊บนึงนะ
สวัสดีค่ะ พี่ชวันนุชใช่ไหมคะสวัสดีค่ะอาคาร่าคาร่าเนาะสวัสดีพี่แมวสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างเนาะ
มัน รหัสลูกค้า
แมวเหมียวแมวเหมียว
เปิดบัญชี
ไทยสบายดีจ๋าลืมชื่อนะเนี่ย ไทยสบายดีจ้า
แป๊บนะครับขอดูไอ้นี่แป๊บขอดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะ127 3 เดือน
เดี๋ยวเรามาดูแม่บางออนกันนะคะการแก้ภาษีการกรอกภาษีเนาะ
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
นะ ไทยสบายเรียบร้อยหรือยังปัญหาอันนั้นเนาะเป็นยังไงบ้างนะคะ
แต่ว่าจะถอด account ได้ไงคนไลฟ์อยู่จะถอด account ทั้งหมดเป็นไปไม่ได้
มันต้องลงจาก
ก็ไม่ใช่ครับแม่บังออนไม่ใช่ว่าให้ทำตอนนี้แต่ให้แม่บังออนกลับไปทำ
อ๋อโอเค
เข้าใจไหมแม่บังออนก็แค่มามองดูว่ามันการแก้ตรงนี้มันเป็นยังไง
โอเค ค่ะ
นั่นแหละผู้ใช้หนึ่งรายแป๊บนึงนะ อีเมลชำระเงินทั้งหมด คุณ
เจ้าบ้าน love <laughs> love love จ้าพี่แมวเนาะสะดวกขึ้นมานั่งคุยกันได้นะคะบ้านนี้ก็เวลานะคะ
โอ้
หลักกิโลเราเต็มแล้วนะคะหลักกิโลเนาะนับถึง
อ๋อดีจังเลย
แต่กำลังเลาะเก็บฝาบ้าน แต่ก็จะพยายามขึ้นบ้านเพื่อนบ้านพี่เนาะอันนี้เราเขาเรียกว่ามีหัวข้อมานั่งคุยกันนะคะ เนาะเผื่อ เขียนผิดพี่ออนไม่ใช่พี่วัน <laughs> จากไทยสบายนะคะ ไทยสบายดีเนาะ
ชื่อเขา
ไทย
ขึ้นมาไม่
น้อง
สบายดี
ได้
เดือน ชื่อน้องอะไรเยจ๋าก็ลืมชื่อเลยเยจ๋าลืมชื่อนึกอยู่เราไปคุยกัน2 ครั้งแล้วเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ
เอ๊ะมันอยู่ หาก่อน ดูรายงานดูรายงาน แพลตฟอร์ม
เห็นอยู่เห็นอยู่รอมองอยู่ เอ๊ะวันนี้พี่แมวไม่ปล่อยคลิปนะคะ วันนี้มีดารารับเชิญมาหาเนาะพี่ปองมาหาอุ้ยได้อารมณ์ได้หลายวิดีโออยู่เพิ่ง ก็เลย นานอยู่นะคะ ออกไปเดิน มืดๆครึ้มๆก็มานั่งคุยกันกินส้มตำที่บ้าน เลยไม่ได้สัมภาษณ์นะคะ
เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนแล้ววะ เห็นอยู่เมื่อวานเนี่ย แป๊บนึงนะหาก่อนคุยกันไปฟังนะ
ค่ะ
จัดการวิธีชำระเงิน ชำระเงินหลัง
ยายจ๋าทำเสร็จแล้วเสร็จเลย แต่ว่าเห็นเขาแก้กันอยู่ตอนที่เลือกผิดน่ะ
ใช่แต่ต้องหาก่อน มันจะมีรายละเอียดบอกมัน ผู้ใช้งานไลน์แป๊บเดียว
ขวัญค่ะอ๋อสาวขวัญเนาะปัญหายังไม่จบ100%ค่ะ ต้องดูวันที่12ค่ะ อือฮึอยากหลายคนมากสาวขวัญสาวขวัญเป็นเคสแรกที่เราได้ยินนะคะ แล้วก็คนใกล้ตัวอย่างเมื่อวานก่อนเรามานั่งคุยกันเนาะเอ่ยได้นะคะ พี่เล็กก็เจอทั้งสองช่องเลย พี่เล็กนะคะ แล้วก็ใกล้ตัวของยายจ๋าก็โมนานะคะ ก็เจอเหมือนกันเนาะนั่น
เจอเลยค่ะ
คือมัน
เดี๋ยว
ไอ้เรื่องแจ้งสแปมหลังบ้านเป็นแดง 14 วันถ้าเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ จริงๆแล้วตรงนั้นนี่ก็คือย้อนมามองเราเนาะการที่ว่าพี่เล็กเนี่ยพ่อเบิ้ลก็เลยถามว่าลองคิดดูว่าตัวเองทำอะไรซ้ำๆเพราะว่าสแปม 6 ข้อ ทุกคนจะมีอยู่หลังบ้านนะคะ การเป็นสแปมของเรา1 copy 1 copy นะคะ copy คอมเมนต์วางหรือว่าเขียนคำซ้ำๆติดกันอะไรแบบเนี้ยพวกเนี้ยมันจะเป็นสแปมของตัวเราเอง ตัวเราสร้างเองนะคะ คนที่ได้รับเมลแจ้งก็คือตัวเราเนาะตัวเราไปทำอะไรที่มันซ้ำๆซ้ำจนเขาเห็นว่าเราเป็น robot ถึงได้ติดสแปมนะคะ เจออะไรคะ <laughs> เนาะแล้วอย่างเคสของ พี่เล็กก็บอกเออใช่เนาะช่วงเนี้ยพี่เอาสะดวกต่อเพื่อนเยอะใช้ Copy ในคอมพิวเตอร์ Copy วาง Copy วาง เอาคำพูดเก่าๆที่เราจับวางใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยคำว่า Copy ตรงเนี้ย เขามองเป็นนั่นทีนี้ก็เราก็มาคุยเคสของโมนาเช่นกันนะคะโมนาก็บอกเออใช่ฉันก็ Copy วางพอย้อนนึกถึงตัวเองเออโอเคพอวันนี้เรารู้ว่าเราทำอะไรซ้ำๆนับจาก14วันเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงวิธีทำเพราะเขาแจ้งมาอยู่แล้วชัดเจนว่า คุณต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะกำหนด 14 วัน ถ้าไม่งั้นเราก็จะไอ้ปิดนั่นปิดนี่ของเรา อันนั้นเขาก็แจ้งมาอย่างชัดเจน ทีนี้การแก้ตรงนี้ ในจ๋าหรือว่าพ่อเบิ้ลหรือหลายคนเนี่ยมองว่าเราเข้าไปแก้อะไรไม่ได้ ไม่มีตรงอุทธรณ์ไม่มีตรงเขียน เพียงแค่ตั้งแต่วันที่เขาแจ้งมา เราก็เปลี่ยนวิธีกรรมตรงที่เราทำเยอะที่สุด หรือว่ามุมไหนที่เรามองว่ามันซ้ำๆๆๆให้เขาเห็นว่าเป็น robot เนาะ เพราะไม่เข้าใจว่าส่งคอมเมนต์ไปแล้วทำไมหายก็เลยลองอีกลองอีกสาเหตุก็มาจากตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยคำแรกที่เนาะไอ้วันนั้นเราก็ยังคุยกัน เราก็ยังไม่เคลียร์นะ เพราะเป็นเคสแรกเลยสำหรับเคสน้อง ยายจ๋าเขียนไว้ก่อนน้องขวัญเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ชินเจอกันบ่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราก็ชินกันนะ เพราะเป็นเคสแรกที่ได้คุยกับน้องขวัญนะคะ ทีนี้พอเว้นมาอีกวัน ไทยสบาย พอเว้นมาอีกวันมาเจอคนใกล้ตัวพ่อเบิ้ลย้อนถามเลยว่าลองย้อนดูตัวเองดิกับพี่หมีนะคะ เพราะวันนั้นยายจ๋าเอาไปคุยกับพี่สองคนเหมือนกัน เขาก็เลยบอกว่าต้องคุยกับตัวเอง แล้วลองย้อนถามซิว่าตัวเองทำอะไรที่มันซ้ำๆนี่มันก็เลยจะออกมานี่เห็นไหมนี่เราก็รู้จุดตัวเอง แต่การแก้ตรงนี้มันไม่เหมือนการที่ช่องหาย เราต้องเข้าไปอุทธรณ์หรือเข้าไปแจ้งเข้าไปเขียนส่ง URL มันไม่ใช่ตรงนี้คือนับจากวันนี้เราต้องเปลี่ยนวิธีกรรม วิธีกรรมที่เราทำซ้ำๆแค่นั้นเองภายใน 14 วันเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันหลังจากนั้นมันจะออกมายังไงนะคะ นี่เป็นระบบของคอมพิวเตอร์จับใช่ไหมใช่ไหมพ่อเบิ้ลเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่า 14 วันแล้วมันเกิดปัญหาตรงนั้น เราก็ยังจะมีศูนย์ช่วยเหลืออะไรต่ออีกนะคะ ก็คือการเปลี่ยนพิธีกรรมเขาก็แจ้งอยู่แล้วว่า คุณทำวิธีกรรมซ้ำๆเดิมๆ แนะนำพี่ๆนะคะ ถ้าส่งคอมเมนต์เยอะเกินไปต่อวัน ถ้าคอมเมนต์หาย อย่ากดซ้ำเด็ดขาดนี่เห็นไหมน้องขวัญก็จับจุดตัวเองได้แล้วนะคะ ว่าการคอมเมนต์แล้วทีนี้คอมเมนต์หายแล้วไปเขียนซ้ำๆนะคะ อันนี้คือของน้องขวัญนะคะ จุดคือมองตัวเองว่าตัวเองทำอะไรที่มัน ให้เขามองว่าเป็นคอมพิวเตอร์อันนี้ชัดเจนเนาะน้องขวัญก็รู้จุดตัวเองแล้วนะคะ ถ้าคอมเมนต์หายอย่ากดซ้ำเด็ดขาดนะคะ ถ้าส่งคอมเมนต์ทุกครั้งให้สังเกตว่าคอมเมนต์เราส่งไปหาเพื่อนจริงหรือเปล่า นี่ขอบคุณมากๆ น้องขวัญขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเคลียร์เพิ่มเติมเนาะเพราะแต่ละคนเจอคนละเคสนะคะอย่างของยายจ๋าที่ยายจ๋าบอกวันแรกของยายจ๋าแต่ว่าโอเคยายจ๋าไม่ได้รับเข้ามาของตัวเองเพราะยายจ๋านั่นคือฝรั่งวางลิงก์ในคอมเมนต์วิดีโอของเรา แต่ว่า ลิงก์นั้นสร้างดึงเอาเพื่อนของเราขึ้นไปอยู่ในห้องไอ้กักตรวจเนาะการสแปมนะคะขึ้นไปตรวจแต่ว่ายายจ๋าไม่ได้รับเหมือนที่น้องขวัญรับเหมือนกับพี่ๆน้องๆตอนนี้ได้รับแม้กระทั่งช่องใหญ่เขาก็ได้รับกันเยอะมากนะคะช่วงนี้เป็นฮิตเลยในครอบครัวของเราเนาะ สวัสดีลักกี้คนสวยสวัสดีค่ะพี่แก้วสวัสดีค่ะพี่ลักถิ่นสวัสดีค่ะ
ว่า แม่มังออน
นะคะโอเคเดี๋ยวมาดูต่อกันเลยเนาะ
แม่มังออนเข้าไปที่
เดี๋ยวมาช่วยแม่บังออนก่อนนะคะ
ตรงนี้นะการชำระเงิน นะ คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปตรงนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้านี้นะ แล้วก็เลื่อน ลงมาเข้ามาที่การจัดการตั้งค่า นะ การจัดการตั้งค่ากดลงไป นะครับ พอกดลงปุ๊บมันก็จะขึ้นข้อมูลของเราหมดเลยนี่มันบอกว่าเนี่ยข้อมูลภาษีสหรัฐอเมริกาเราก็ติ๊กไปที่ ปากกาเมื่อติ๊กไปที่ปากกาเสร็จเราต้องมากดสีน้ำเงินตรงนี้เพื่อแก้ไขมัน จัดการข้อมูลภาษี
ลองทำในมือถือได้ไหมอ่ะ
เนี่ยครับ ผมบอกว่ามันไม่ได้ไงพอเราเปลี่ยนเนี่ยมันจะบอกว่ามันจะมีคำหนึ่งคำบอกว่าให้ส่งแบบฟอร์มใหม่เนี่ย
ใช่ใช่ในเวลาที่เราเข้าไปในมือถือมันจะเป็นอย่างนั้นแต่พอส่งไปมันเด้งกลับคืนมาว่ามันทำไม่ได้
ก็ถ้าแม่บังออนลองทำแล้วมันไม่ได้แม่บังออนก็ต้องเปลี่ยนมาทำในคอมพิวเตอร์สิครับ
โอเคโอเค
ลองกดดูลองกดดู ลองกดส่งแบบฟอร์มใหม่ ลองกดดูครับผมเห็น มีช่องอยู่ช่องหนึ่งเนาะที่เขาทำ YouTube นี่แหละ เขามาผมเห็นก็
อืม
มาแก้กัน ถ้าแม่บังออนดูผมไม่เข้าใจแม่บังออนไป search ใน YouTube วิธีการแก้ข้อมูลภาษี YouTube แม่บังออนก็จะเจอเลย แม่บังออนก็จะเจอเลยครับ
ดูหลายช่องไม่เข้าใจมันเขาสอนไม่ตรงจุดอย่างที่เราต้องการ ก็ยังไม่เจอ
งั้นเปลี่ยนขึ้น
ไม่หรอก
งั้นเปลี่ยนขึ้นโทรศัพท์เลยแล้วเอาคอมขึ้นมาทำกับพ่อเบิ้ล ได้ไหม
ลบ
อืม
อีเมลไม่เป็นต้องให้ ลบ
นั่นแหละก็คือ ก็ไม่รู้จะแก้ไข
ลบ account ออกลบ account ออกอะทำยังไง
มันไม่ได้ลบ account ออกหรอกครับ
แอคเข้าตัวใด
ไม่ใช่
พอเวลาเรา
account ในคอมเราเพราะถ้าเราใส่
แม่บังออนฟังผมก่อนแม่บังออนฟังผมก่อน ถ้าแม่บังออนเข้า Google AdSense ปุ๊บมันจะมีคำแจ้งมาเลยบอกว่า คุณต้องใช้ Gmail หลักตัวเนี่ยแล้วก็ต้องถอด Gmail อื่นคุณจะยินยอมหรือเปล่าถ้าเรากดยินยอม ไอ้ Gmail อื่นๆที่เราใส่ไว้มันจะออกหมดเลย
มันจะ
ไม่ใช่ว่าแม่ Gmail ต้องไปลบทีละ account ทีละ account นะครับไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ในลักษณะนั้น
โอเค
แต่เวลาเรา
เข้าใจยังทีนี้
search AdSense ปุ๊บในหน้า Siri หรือว่าในหน้า Google Chrome อ่ะ มันจะวิ่งเข้ามาที่ Account อื่น ๆ ที่ไม่ใช่ Account ที่เราทำ YouTube
ไม่ใช่เลยแล้ว account อื่นเนี่ยแม่บังออนไปลงไปเปิด AdSense ไปหมดแล้วเหรอครับถึงมันจะเด้งเข้าไปได้
ไม่ไม่ มันก็เด้งไปว่าคุณไม่มี
อ่าฮะแล้ว
AdSense ไง เพราะว่ามันมีพ่วงอยู่กับ Account อื่น ๆ ที่ไม่ได้ทำ YouTube เข้าใจไหม
คือแม่บังออนก็ต้องใส่ไง
คือถ้าเปิดในมือถืออ่ะ มันจะลิงก์ไปที่ AdSense ของเราที่เราเคยเข้า แต่พอถ้าเปิดในคอม มันจะลิงก์ไปที่ว่าคำลงชื่อเข้าใช้ เพราะคุณยังไม่มี
อ่า
AdSense
เอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้เอาแบบนี้มา
ใช่ ใช่ เริ่มเลยพ่อเปิ้ลเพราะลงชื่อเข้าใช้แล้วเลือกชื่อช่องเมลช่อง
เอา เออเอาดูเอา
เนี่ยอือฮะอือฮะยายจ๋าก็เป็นเหมือนกันนะคะหลายเขาเนาะแบบหนึ่ง
เนี่ย www.xsense ใช่ไหมA อะไรนะ ad
ขออนุญาตก่อนนะคะเดี๋ยวปักหมุดนี้ไว้เนาะขอบคุณมากๆนะคะสาวขวัญ
AdSense www. สะกดยังไงแล้ววะมุ้ย A D
จะหาอะไรเนี่ย
ใช่ไหม S
Asset
AdSense
นี่โอเค เข้า AdSense ใช่ไหม อ๋อผิดอัน เอาใหม่เข้ามาอีก อันนี้คือเมื่อกี้เราบอกมาแล้ว เดี๋ยวเข้า Google มา A D เออ ภาษาไทยดีกว่าจบเข้า AdSense
<laughs> หาทางลัดได้มั่นใจมาก <laughs> โอ้ยนอ
โอ้ แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวผมจะทำให้ดู
เตรียมตัวให้
นี่
สวัสดีค่ะพี่อ้อนพี่แก้วสวัสดีนะคะ
พร้อมเถอะ
นี่นะครับเราจะเข้า Google AdSense พอเข้าไปปุ๊บ
ตัวไหนตัวแรกเลยใช่ไหมพ่อเบิ้ล
กดเข้า ฮะ
ตัวแรกใช่ไหม
ตัวแรกแถวแรก
แบบนี้ใช่ไหม
นี่ มันจะมาหน้านี้
ใช่
ผมจะบอกให้ฟังเนี่ยเราก็ลงชื่อเข้าใช้ครับกดลงชื่อเข้าใช้
ใช่
กดลงชื่อเข้าใช้ครับ แล้วทีนี้มันให้ใส่ Gmail นะมันให้ใส่ Gmail ที่มี AdSense อยู่ ผมก็จะเลือกใส่นะ
เลือกเมลช่อง
เดี๋ยวผมจะเลือก เมลช่องเข้าไป
งั้นทำในนี้เลย ลองดู
ผมจำ Gmail ไม่ได้อีกโอ้ต้องถือแป๊บนึงนะ
มีหลายช่องจนไม่รู้ช่องไหนเป็นช่องไหนนะคะ อย่า copy คอมเมนต์ของเพื่อนกลับไปวางอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งนะคะบางคนเนาะอันนี้คือความสะดวกง่ายนะคะอาจจะพิมพ์
แป๊บนึงแป๊บนึง
copy ไว้ตรงที่หนึ่งหรือบางคนก็จะ copy ตรงนี้ขึ้นมาวางแทนอันนี้ก็คือปัญหาเหมือนกันนะคะนี่คือจุดสแปม นะคะ
เนี่ยเข้า Google AdSense ได้แล้ว จำไว้เลยนะ มันจะออกถ้าสมมุติ Google ตัวนี้ของเราไม่ใช่ช่องเรา มันจะบอกว่าคุณต้องไปเปลี่ยน Google ตรงนี้ด้วย นะครับ
นี่เดี๋ยวมาดูของออนมันมาหน้านี้มันไม่ได้เป็นอย่างของพ่อเบิ้ลนะบอกเลย
ไหนดูนี่
มันได้ เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยมาทำไมมันถึงเข้าไม่
เอาขึ้นไม่เป็น
ยังเลยนะ
เอาขึ้นไม่เป็น
ไม่ใช่ก็ เอากล้องไปจอดิครับเอากล้องไปจอดิ
ไม่ได้แกอยู่บนคอมแกใช้เปิดสองหน้าแกอยู่
ถ้าอยู่บนคอมน่ะลงจากคอมเอาโทรศัพท์ขึ้น
ลงจากคอมก่อนไม่งั้นมันไม่รู้เรื่องหรอกครับแม่บางออน
ลุยเลย
โอเค
ครับลงเลยครับลงเลย
อนุญาตนะคะถ้าคลิปไลฟ์นี้ไม่นั่นก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเคลียร์เนาะ ได้นะคะ เอาคุยแก้ปัญหาเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ
อันนี้ สวัสดีน้องหลาคนสวยอันนี้ก็คือจุดที่น้องขวัญรู้แล้วนะคะว่าปัญหาที่ตัวเองเจอเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะแนวเติมแนว ข้อแก้ไขหรือว่าสิ่งที่เราเจอมาเพิ่มเติมให้พี่น้องเนาะ
ทีนี้ผมออกจากบัญชีอื่นหมดทีนี้ต้องมาใส่ใหม่อีก
<laughs> อาอย่าเพิ่งยังไม่เรียบร้อย
นี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกำลังค้าง
หน้าพ่อเบิ้ลก็เข้าใจแล้ว นี่ฟังดูนี่ฟังนี่นี่ฟังเสียงนี้
อะไรนะใครอ่ะ
อ่านคอมเมนต์หน่อยดิ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใครนะ ฮัลโหลฮัลโหล
พี่แมว
เอาของแมวบอกพ่อเบิ้ล
พี่แมวขึ้นมาเบิ่งใกล้ๆพี่แมวขึ้นมาเบิ่งใกล้ๆแล้วเนี่ย
เอาของแมวบอกพ่อเบิ้ล จัดไป
แกบอกว่าดูหน้าพ่อเบิ้ลใกล้ๆก็เข้าใจแล้วจ้า
พี่ ไหน ไม่เห็นนะ
ปักหมุดหน้าจอทำไมไม่เห็นนะ โอ้โห
อ๋อโอเคผมไปมองอีกที่หนึ่ง
โอ้โหไปมอง
อ่ะ
กดออกบุก
มา ดูกัน ว่าจะกรอกกันได้หรือเปล่า
กดออกหมดใช่ไหมหมายความว่าพี่แมวก็ไม่ได้เข้า AdSense นะที่คอมพิวเตอร์เหรอพี่แมวยายจ๋านี่ตั้งแบ็คไว้เลยกดดาวติดไว้หน้าจอเลยนะคะ
คือ Google AdSense นี่เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่ามันเป็นระบบเกี่ยวกับการเงินเพราะฉะนั้นมันเวลาเราเข้า AdSense เนี่ยมันจะไม่ให้ตัวอื่นเข้า มายุ่งเลย คือมันจะ เข้าเฉพาะ Gmail ตัวนั้น คอมพิวเตอร์เรานะมันจะมีหนึ่งเลยใส่ Account ที่ Google แล้วก็สองใส่ Account ตรง YouTube เราจะใส่สลับกันก็ได้ หรือไม่สลับก็ได้แต่ถ้าเราเข้า Google เนี่ยเราต้องถอดตัวอื่นออกให้หมด ถึงมันจะให้เข้า
อืม แล้วอีกหน่อยสมมติว่ายายจ๋าผ่านครัวต่างแดนเนี่ยเวลาจะเอาไอ้
เข้าใจไหม
Google ของครัวต่างแดนเข้าคอมเนี่ยหมายความว่าต้องถอดของยายจ๋าออกก่อนจาก
มันแจ้งมาเลยยายจ๋ามันจะแจ้งมาเลยมันบอกว่าอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วพอเรากดต่อไป
อื ม โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
เออ
อีกไม่นานอืม
หลายๆคนพอ เข้า Google AdSense ปุ๊บกลับมาดู YouTube
ที่คนที่มี
เอ้าเราไม่ได้ล งชื่อเข้าใช้ตกใจอีก มันไม่ใช่นะครับ Google เขาจะเอาออกมาเลย เข้ามาในคอมมันจะเด้งมาเองเลยถ้าตั้งเมลไว้ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
อืม
ถ้าเราใส่ Gmail หลักไว้ใน Google แล้วนะครับในตรงช่อง Google นะ มันก็จะเด้งให้เข้ามาให้เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเราคิดว่าเราไม่อยากใส่ไว้ในคอมเผื่อคนอื่นมายุ่งยากที่เราถอดเข้าถอดออกอ่ะเราก็ต้องลงทะเบียนใหม่ทุกครั้ง ในการลงชื่อเข้าใช้ของมัน
อืมฮึ อืม หมายความว่าอยู่คู่เดี๋ยวถามของยายจ๋านะอีกหน่อยเนาะหมายความว่าอยู่คู่ในคอมสองรหัสไม่ได้เหรอที่เหมือนเหน็บดาวไว้อย่างที่
ได้หมด เราสลับกันได้หมดยายจ๋าเราสลับบัญชีกันได้หมดเลย
ใช่ไหม
<coughs> เห็นไหมเมื่อกี้พอเรา
เออ ถาม
ลงชื่อเข้าใช้อ่ะ พอเราลงชื่อเข้าใช้อ่ะมันจะถาม Gmail แล้วเราก็เอา Gmail ตัวนั้นใส่เข้าไป
อือฮึ
แล้วสมมุติ
คือสลับไปสลับมา
ตอนนี้ Google ยายจ๋าเป็นจ๋าหนึ่ง แต่ยายจ๋าจะใช้จ๋าสองเข้า
อือฮึ
เข้าใช้งาน
AdSense
อืม
มันก็จะบอกว่าคุณจะเข้าอันไหนกันแน่จะเข้าจ๋าหนึ่งหรือจ๋าสองถ้าคุณเข้าจ๋าสองคุณพิมพ์ไปพอพิมพ์ปุ๊บมันบอกว่าคุณต้องไปลบจ๋าหนึ่งออกก่อน
อืม
เพื่อเอาจ๋าสองเข้าไปแทนที่ เข้าไปเปิดใช้งาน
อืม
เข้าใจหรือเปล่าทีเนี้ย มันไม่ให้เปิดทีเดียวสลับกันเหมือน
อืม
YouTube นะ มันไม่ให้สลับกันสลับบัญชีเข้าใช้มันไม่ได้นะ
อ๋อ อุ้ย หาคนอีกเครื่องไหมเนี่ยจะได้ไม่กลัวต่างแดนอีกเครื่อง
มันต้อง มันสลับได้ยายจ๋า
ไอ้น่ะสับออกสับเข้านี่เสียวดิ
พี่จ๋า น้องทำเมื่อวานถ้าพี่จะ login logout ตลอดนะพี่ต้องทำสองเครื่องพร้อมกันถ้าเครื่องนึงน่ะพี่มี Gmail ไว้ใช่ไหมแล้วพี่ทำผ่านมือถือ พี่เข้า login ทางมือถือแล้วทีเนี้ยเวลาเขาตอบทาง Gmail น่ะพี่ก็ต้องดูช่องเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะเพราะว่าน้องโดนเมื่อวานเนี่ย น้องกุมขมับ
อะไรน้องมุ้ยพูดถึงเรื่องอะไรน้องมุ้ยพูดถึงเรื่องอะไร
พูดถึงการเข้า login Gmail กับ AdSense นี่แหละ เพราะว่าตอนนี้ฟังก์ชันตัวเนี้ยเขาปรับ
มันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนใหม่ <laughs> เขาปรับเปลี่ยนใหม่
ใช่ใช่ตอนนี้มันใหม่หมดเลย
เฮ้ยของยายจ๋ายังเข้าเหมือนเดิมนะ แต่ว่าอันนี้นี่พูดถึงว่าอีกหน่อยครัวต่างแดนเปิดว่างั้นเออ
ใจเย็น
เอาอ้อนกลับกล้องไม่ได้เหรอกลับกล้องยังไง
เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคต่อแม่ออนนะคะพี่หลินสวัสดีค่ะไปเที่ยวกลับบ้านยังเนาะผมดูหน้าใกล้ ก็รักสาวมุ้ยแล้วอะเว้ยมาหวานอะไรตอนนี้นอนนอนฝันร้ายแล้วเจ้าอะไปนอนไปนอนเดี๋ยวคนข้างๆหยิก
กล้อง
อีกข้างเขียวนะพี่แก้วนะ
แม่
พี่เห็นไหมอะ
หยอกให้ไก่ตื่นนะเนี่ยพี่แก้วน่ะไม่เสื้อดอกไม่เสื้อ
โอเคต่อของแม่ออนนะคะ
กลับกล้องยังไงอะคะ กลับกล้องได้ไหม
กับกล้อง
ผมต้นด้วยนะ
ไปกดที่ไอตัวน็อตไอตัวน็อตเขาเรียกตัวอะไรอ่ะ
น็อตโอเคคาเมรา
อ่าฮะ ทีนี้ไหมตัวสอง
วงจักร
แกมาล่าหลังหน้าเห็นปะ
กับ กล้องด้านหน้า
เนี่ยหน้าหลังนั่นแหละ
กล้องด้านหลัง กล้องด้านหลังเสร็จสิ้น
โอเค โอเค เดี๋ยวย้ายแม่ออนขึ้นใช่ไหม
อ้าวทำไมมืด
ก็มือไปปิดหรือเปล่าเมื่อกี้มันไม่มืดนะ
เมื่อกี้ยังเห็นหน้าจออยู่นะ
ใช่ <coughs> อะไรติดหน้าจอหรือเปล่า
อีอี
<laughs>
ไอ้กล้องมันแตกอีกต่างหากเนาะโอเค
อ่าฮะ โอเค
อ๋อกล้องมันแตกพอดีเลย
<laughs> เจะแมน
เออเดี๋ยว
มันจะได้ไปเปลี่ยน
มาก
แม่บางคนคุยกันตรงนี้ก่อนนะเวลากรอกข้อมูล Gmail อย่าเอาขึ้นหน้าจอนะครับอย่าเอาขึ้นหน้าจอเด็ดขาดนะ
อ่ะโอเค
เพียง
เราไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
แค่แจ้งตอนแรกก่อนนะคะ
เออ เออเราไม่รู้ว่าใครเป็นใคร